ทรงสอนเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งปวง กันทรกะ บรรดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้มีแล้วในกาลยืดยาวส่วนอดีต พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นล้วนแต่ได้สอนให้ภิกขุสงฆ์ปฏิบัติชอบแล้วมีอย่างนี้เป็นอย่างยิ่ง คือเหมือนอย่างที่เราสอนให้แก่ภิกขุสงฆ์ในบัดนี้ปฏิบัติชอบอยู่ กันทรกะ บรรดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จักมีมาในกาลยืดยาวส่วนอนาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นก็ล้วนแต่จักได้สอนให้ภิกขุสงฆ์ปฏิบัติชอบ มีอย่างนี้เป็นอย่างยิ่ง คือเหมือนอย่างที่เราสอนให้ภิกขุสงฆ์ในบัดนี้ปฏิบัติชอบอยู่ กันทรกะ เหล่าภิกขุผู้เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะ จบพรหมจรรย์หมดกิจควรทำปลงภาระลงได้ ผู้มีประโยชน์ของตัวเองอันตามบรรลุได้แล้ว มีสัญญชน์ในภพสิ้นรอบแล้ว พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบมีอยู่ในภิกขุสงฆ์หมู่นี้ และเหล่าภิกขุผู้เป็นเสขะผู้มีศีลทุกเมื่อมีวัตรทุกเมื่อ มีปัญญามีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาเครื่องรักษาตน ก็มีอยู่ในภิกขุสงฆ์หมู่นี้